ก็โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Internet Cafe Simulator นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็ part 2แล้วนะครับผมนะก็ ต้อง ซื้อโต๊ะกับเก้าอี้มาอีกสักอันหนึ่งนะครับ เพื่อเราจะได้มีโต๊ะของสองอันนะครับผมนะ พอเราก็ทำการ หาตังค์มาแล้วนะครับผม ก็น่าจะได้โต๊ะกับเก้าอี้มาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก็เปิดร้านก่อนเลยนะครับผม ก็ ซื้อของกันครับนั่นน ต้องการโต๊ะกับเก้าอี้นะ เก้าอี้ ขออะไร ตัวนี้นะครับ ขอดีๆหน่อยแล้วก็โต๊ะครับผมอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไม่ครับผมเก้าอี้ ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็จัดไปครับผมนะฮะ อ๋อต่อไปก็รอคนเข้าร้าน นะ รอคนเข้าร้านกันดีกว่าครับผมนะโอ้โห แป๊บนึง สวัสดีครับพี่มีอะไรหรือเปล่า เสีย100ไปทำอะไรอ่ะ เราต้องทำอะไรครับตอนเนี้ยไม่รู้อ่ะ เฮ้ยขอไปดูร้านมือสองก่อนแป๊บนึง เอ้ยไอ้โจรอย่าเข้าร้านอย่าเข้าร้านเรา อย่าเข้าร้านเรานะ อุ้ยคอม เสีย ตังค์ไม่พอเอ้ยของดีจัด แต่ตังค์ไม่พอครับ ก็รอก่อนเรามีเท่าไหร่วะตอนนี้มี400ครับผมนะ นี่ไงอุดมาแล้วเอ้ยไอ้ขโมย โอเค ลูกค้ามาแล้วครับผม กติ๊กไปเลย กติ๊กเลยครับผมนะฮะเอา ทำไมเล่นน้อยจังครับลูกค้า โอ้โห โอ้โห ได้แค่นี้ยังจะมาเล่นอีกเหรอ เขานั่งรอนานแล้วเหรอ หรือว่าอะไรครับเนี่ยโอ้โห ทำไมมัน ซื้อมาผิดอันปะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ซื้อผิดอันเหรอ โอ้โห ไอ้บ้า เอ้าอะไรอ่ะ ซื้อผิดอันเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โห แล้วทำไงอะทีเนี้ย ลูกค้ามาลูกค้ามา ลูกค้ามาลูกค้ามา เอาลูกค้าก่อนไอ้เหี้ยเอ้า เอ้า เราซื้อผิดอันอะทำไงอะทีเนี้ย เฮ้ย เอาไว้ตรงไหนดี แป๊บหนึ่งนะ เอาไว้ตรงไหนดีอ่ะ เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะบนลูกค้า ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ รับไม่ได้ด้วย โอเค โอ้โห24 บาทครับผม ไอ้ป้าเอ้ยโอ้โห นี่ก่อน โอ้ย เอาเก้าอี้ใหม่มาใส่แล้วกันนะครับ นี่ครับผม ปั๊บเอาโอเค ตอนนี้ก็ ลกเป็นพิเศษ เอา เราซื้อผิดตัวทุกคน อะไรอ่ะโอ้ เราต้องซื้อตัวไหนอ่ะเฮ้ย ตัวนี้ จัดไปครับ เชื่อ เฮ้ยลูกค้ามาลูกค้ามา ลูกค้ามาลูกค้ามากดไปแล้วครับผม ไม่มีจอยไม่มีอะไรเลยโอ้โห อยากจะบ้าตายครับ ไอ้นี่ทำอะไรได้บ้าง โอ้โห ร้านโคตรสกปรก เช็ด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  โอ้เล็งไม่โดนด้วยโอ้สุดยอด สุดยอดครับผม เหี้ยไฟดับโอ้โหสุดยอด สุดยอดมากแม่56เหรียญครับผม เปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อนนะครับ ร้านต้องหอมหอม ไม่หอมไม่ได้พอแล้วพอแล้ว อุดๆมาแล้ว ไม่ครับผมได้เก้าอี้มาแล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่ตัวนี้หรือเปล่า โอเค โอเคตัวนี้แหละ เอาไว้ตรงนี้ครับผมปึ๊บโอเค เก้าอี้ อันนี้ต้องดีๆหน่อยมันจะได้แพงๆนะครับ ตอนนี้ก็มาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ คีย์บอร์ด ปั๊บโอเคเมาส์เมาส์เมาส์ เมาส์ โอเค ปึ๊บ จอคือเหมือนกันใช่ไหม เหมือนกันเลยเนาะ โอเคเสร็จแล้วเครื่องนึงครับผม ต่อมาก็เครื่องนี้ อิชโอเค ปึ๊บ ปั๊บ นี่ครับผมได้แล้ว2เครื่อง เครื่องเทพกับเครื่องไม่ค่อยเทพนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โจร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  ชิบหายแล้วไอ้โจร เดี๋ยวว่าไม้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 เฮ้ย ไอ้เชี่ยโอ้โหสุดยอดเลย ไปได้แล้ว มันเอาของผมไปได้เฮ้ย ไอ้ดิ มึงจะเอาไปไหน มึงจะเอาไปไหน ของหาย ไอ้เชี่ยดิ ฮือฮือไอ้สัส เหี้ยโอ้โห สลบเลย ไอ้เหี้ยร้านก็ไม่ได้ปิดชิบหาย อะไรอ่ะตบไม่โดนอ่ะโอ้โห มันเอาอะไรไปอ่ะเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห เพราะอะไรแบบเนี้ย ไอ้โจร โอ้โหตังค์เหลือ74 บาท ไอ้บ้า74 ดอลลาร์ ของหาย ไอ้เหี้ยโอ้โห โฆษณามายังไงวะไอ้ เชยโอ้โหสุดยอด เอาอะไรไป โอ้โหไปเอาคอมตัวเทพไปด้วยไอ้เชย เชี่ย สุดยอด เอาไว้ตรงนี้เลยแหละมา เปรตดี ไอ้เปรตดี แม่งยังไม่ได้ใช้เลยโอ้โห เอาไปซะแล้ว เหี้ยท้อว่ะ ตังเหลือ274โอ้โหพี่ดูอะไรอ่ะ โอ้ดูอะไรอ่ะมาทำกับผมเปล่าเฮ้ย พี่มาทำกับผมเปล่าฮัลโหล เชี่ย เราเล่นครับเราเล่น จ่ายตังค์แล้วเหรอพี่โอ้ จ่ายตังค์แล้วเหรอจ่ายตังค์แล้วเหรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราต้องดูคอมก่อน ไอ้บ้าเอ้ยเราอุตส่าห์แม่ง โอ้ ท้อจัดเลยว่ะ600ไว้ก่อนแล้วกันพี่ ไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปซื้อด้วย ไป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 เดี๋ยวมีคนขโมย โอเค ไม่มีเนาะ โอ้โหโถเอ้ย เช็ดเช็ดเช็ดถูถูไปครับผม โอเค โอ้โห โคตรชอบเลยว่ะ หนาวไปเหรอ เอาดิ มึงด่าไปเหรอ มีคอมตัวเท่าไหร่บอกวะ ไอ้บ้าโอ้โห คอมยังไม่ได้ใช้เลยนะพี่ รีบไปไหนอะโอ เนี่ยเราว่าน่าจะซื้อ ตู้เกมว่ะ นะ เอา เชื่อดิเล่นแล้วไม่จ่ายเงินเลย ไปไหนแล้ว หลบน้อยโอ้โห นี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไงมาบังไง มาบังไงมาบังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย เออ ตำรวจ ตีไม่ได้ด้วยประเด็น โอ้เอ้ยมาแล้วอ้า อ้าชิบหายแล้วไอ้เหี้ย ไม้กูตีไม่ได้ ช่วยด้วย ไม้ผมตีไม่ได้ทุกคน มันเล่นแล้วมันไม่จ่ายตังค์มันมาต่อยผมด้วยโอ้โหสุดยอด สุดยอดมิติใหม่ เออ ไฟตัดอ่ะ โอ้โห ร้านจะเจ๊งปะเนี่ย ร้านเราจะเจ๊งวันนี้ปะเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้สุดยอด ยอดมากครับพี่สุดยอดมาก โอ้โห ท้อเลย เรามีตังค์อยู่300อะ เราไปทำอะไรดี น่าน่าน่าไอ้เหี้ย ปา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  เราดิท้อเลยแบบเนี้ย โอเค มาทำอะไรอ่ะมาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้บ้า <coughs> ปะโถ ผมนี่ท้อแล้วครับผมนะ ไอ้เหี้ย คอมเรา ตอนนี้โอเคแป๊บหนึ่งค่อย ปิดร้านแล้วกันนะครับ ก็ หา อะไรทำดีกว่า อะไรอ่ะ ไม่รู้เล่นไม่รู้เล่น อย่าย่องมาเลยปะโถ 2,000เลยเหรอพี่แพงเกิน ลองเล่นดูไหม ลองดูครับ ปึ๊บ โอ้ ไป อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง มันเล่นยังไงวะ ไป นี่ไง เออ ขาดทุนนะเนี่ย โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย ยังไม่มีลูกอมให้เลย โอ้ย นี่ระเบิด เฮ้ย โอเค โอ้ ไอ้เหี้ย เอาเถอะว่า โธ่ ไอ้บ้าเอ้ยเชี่ยโอ้ ปิดร้านปิดร้านนะ ไอ้บ้าเอ้ย ไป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 กลับบ้านนอน เชี่ยโอ้ ไม่ไหวเลยว่ะ ไม่ไหวเลยว่ะไม่ไหวเลยว่ะ ชั้นสามครับพี่ชั้นสามชั้นสาม ชั้นสามครับชั้นสาม โอเค ชั้นสามครับ โอเคครับ ถึงแล้วเนาะ มาแล้วครับคุณพลือสีพลือหยีครับผม วันนี้กินข้าวอร่อยหรือเปล่า ดุดบ้องก่อนนอน ฟู โอเค ว้าง่วงง่วง เตียงอยู่ไหน นอน โอ้ ตื่นมาเรียบร้อยครับผมนะฮะโอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมนะ ก็ คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาตกแต่งร้านก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าจะโหดจะ เกลียดแค่ไหนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ไปกันนะครับผมไว้เจอกัน